ปืนที่ดังสิ้นสั่งสิ้นเสียง เหลือเพียงเหลือเพียงแต่ชื่อ สุรพล ทิ้ง ลูกศิษย์ ทุกคน สุรพล นั้นเป็นร่มไทร นี่คือบทเพลงวอนผีพ่อของกังวานไพรลูกเพชรศิษย์ครูสุรพลขับร้องเอาไว้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เคยเป็นที่ตั้งของโรงหนังเฉลิมพล ปัจจุบันเจ้าของปรับพื้นที่เพื่อให้เช่าและขาย เมื่อ หกสิบ ปีที่ผ่านมา วงดนตรีครูสุรพลสมบัติเจริญเคยมาทำการแสดงที่นี่ ครูกังวานไพรลูกเพชรท่านให้ความอนุเคราะห์กับผมพูดคุยทางโทรศัพท์ บอกว่าในยุคนั้นเก็บค่าเข้าชม สิบ บาท สิบห้า บาท มีรถบัสเพียงคันเดียว ลำดวนคือชื่อเดิมของครูสุรพลครับท่านเคยรับราชการที่กองดุริยางค์ทหารอากาศ ใจรักการร้องเพลงมากจึงลาออกมาตั้งวงดนตรี เพลงของท่านแต่งเองร้องเองดังทุกเพลง แฟนเพลงมีอยู่ทั่วประเทศ ร้านอาหารที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอดีตเมื่อ แปดสิบเก้าสิบ ปีที่ผ่านมาเคยเป็นโรงสูบฝิ่น ต่อมาก็เป็นสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอินทรบำรุง มีโต๊ะสนุกเกอร์ให้เล่นนะครับ ก่อนทำการแสดงครูสุรพลและชาวคณะบางคน ก็จะเข้ามานั่งดูอยู่ที่นี่ ชาวคณะ จะพากันมานั่งจิบกาแฟโอเลี้ยง ที่ร้านเมืองพลโอชาซึ่งเป็นร้านเก่าแก่นะครับ ร้านเมืองพลโอชาก็จะเป็นตึกไม้เก่าๆนี่แหละครับ เปิดมาเกือบร้อยปีแล้ว วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยเก้า มีการประชันวงดนตรีลูกทุ่งถึงสี่วงนะครับ ที่วัดสนามชัยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญมีแฟนเพลงมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม จนได้รับฉายา ราชาเพลงลูกทุ่งเมืองไทย สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ แฟนเพลงทั่วประเทศต่างช็อกไปตามๆกัน ข่าวทางวิทยุ สุรพลถูกยิงเสียชีวิต ที่วิกแสงจันทร์ริมถนนมาลัยแมน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ห้าสิบหก ปีที่ท่านลาลับ บทเพลงและชื่อเสียง ยังอยู่ในใจของบรรดาแฟนเพลงตลอดมา เพราะคุณความดีที่สรรสร้างเอาไว้แห่งโลกความบันเทิง ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ Phadoongchai Thongkham เรียบเรียงรายงานครับผม